โอเคครับฟิล์ม Blueprint นะครับเซรามิก หนึ่งร้อยแปด เค นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันครับโอเคครับโอเคครับนี่คือฟิล์มเก่านะครับกำลังลอกอยู่นะครับ ค่อนข้างต้องระมัดระวังนิดนึงครับในเรื่องของไล่ฝ้าด้วยนะครับ โอเคครับ ซี วี เอส คันนี้ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับฟิล์มเซรามิก Blueprint ครับ ป้องกันแสง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคันนี้ครับ นอกมืดในใสนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับนี่คือภายนอกนะครับ ทำให้รถดุดันมากขึ้นเลยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันครับ แปด เค ครับตัวนี้ครับ เป็นฟิล์ม Blueprint นะครับนำเข้าจากอเมริกาครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ ขับกลางคืนนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับ สว่างนะครับ เคลียร์ด้วยครับ ใสมากครับท่านผู้ชมครับ นอกมืดในใสครับ นี่ครับ โอเคครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ